สวัสดีครับพบกับก๊วยเจ๋งคนเลี้ยงกุ้งนะครับ ก็วันนี้ก็เราก็จะมาฉีดยาเป็นพวก ยาแมลงครับ ป้องกันแมลงป้องกันหนอนนะครับ ก็ตอนนี้ข้าวได้ประมาณ 35-36 วันนะครับ ก็ผมจะฉีดยาประมาณ 15 วันต่อ1ครั้งนะครับ <coughs> วันนี้ก็เลยพามาชม ข้าว ก่อนฉีด ตัว 4T นะครับ ก่อนฉีด 4T กับหลังฉีด 4T 3 วัน ก็เดี๋ยว 3-4 วันเนี่ยเดี๋ยว พอหลังฉีดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เราก็ มาดูต้นข้าวของเราก่อนนะครับ 35-36 วันนะครับ ข้าวผมก็เป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก่อนฉีดนะครับ มาถ่ายข้าวก่อนฉีดนะครับ ก่อนฉีดตัว 4T นะครับ ให้ดูขนาดลำต้นข้าวและ ใบข้าวสีของข้าวก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้าว 35-36 วัน นี่ครับ ผมผสมใส่ขวดแล้วก็จะให้ รถฉีดไปแบ่ง ใส่ถังเอา หนึ่งซองผมใช้20ไร่นะครับ <coughs> ก็รอดูอีก3วันนะครับ ประสิทธิภาพถ้าได้ผลนะฮะ และก็ ที่ผมเคยใช้แล้วกัน ที่ผมเคยใช้มาเนี่ยตัว 4T เคยใช้มาเนี่ยแต่ก็ นานแล้วเหมือนกันนะที่ไม่ได้กลับมาใช้อ่ะ <coughs> เพราะว่าไม่ได้สั่งนะครับช่วงนั้นไม่ได้สั่ง ก็จากที่สังเกตนะครับ3วันเขาจะมองเห็นผลเนี่ยอีก3วันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้ก็ขอตัวก่อน เจอกันอีก3วัน เผลอแป๊บเดียว3วันแล้วนะครับเรามาดูข้าวกันนะครับหลังจากที่ฉีด 4T ไปนะครับ อันนี้ก็ครบ3วันแล้วผมมาอัปเดตให้ดูนะครับอัปเดตข้าวให้ดูทุกท่านสมาชิก คงได้เห็น ตอนต้นแล้วนะครับว่าต้นข้าวเป็นยังไงนะฮะและเดี๋ยวมาดูตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับ รอบนี้ใช้ 4T คู่กับพวกยาแมลงนะครับ เราไม่ใช้สารจับใบนะครับ ดูต้นข้าวนะครับ อันนี้ต้นข้าวได้40วัน เขียวไหมฮะเขียวไหม มุมที่ถ่ายไปวันนั้นนะครับมันอยู่ตรงด้านนู้น เดี๋ยวผมพาไปนะเดี๋ยวผมพาไปแต่ตรงนี้มาดูน้ำก่อนก็เลยพามาดูตรงนี้ก่อนให้เห็น ก็คือว่าเขียวขึ้นนะครับเขียวใบตั้ง ต้นเขียวใบตั้งนะครับ มาตอนนี้ผมเดินมาถึงมุมนี้แล้วเนาะ ไหนเป็นไงครับเป็นไงครับ เท่าที่เห็นก็คือโอเคนะครับต้นเขียวใบตั้งดีนะครับ โดยรวมภาพรวมเลยนะ ต้นเขียวใบตั้งขึ้น แปลงนี้ของผม20ไร่นะครับผมใช้ 4T 1ห่อนะ ผมเป็นลูกค้าครับซื้อมาลองใช้ก็ทำคลิปมาเผื่อ ท่านสมาชิกที่ว่า ขายหรืออะไรเงี้ยเป็นหรือตัวแทนขายนะก็สามารถนำคลิปผมไป แชร์ให้ได้นะครับไปแชร์ได้เดี๋ยวมาดูภาพรวมพื้นนา20ไร่ใช้ 4T 1ห่อนะครับภาพรวมนะครับ ภาพรวมภาพรวม พื้นที่20ไร่นะครับ ดูกันให้เห็นกันไปเลย ให้ชัดๆกันไปเลยนะครับ โอเค